ดีค่ะมื้อนี้ยายนกพามาเบิ่งนกน้อยนำโชคนะคะเพื่อนๆเคยเห็นนกน้อยนำโชคบ่คือลูกนกเนาะจ้ะคือลูกนกอีหลีเลยนี่เขามีความเชื่อว่าอันนกน้อยนำโชคนะสิเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกเงินเรียกทอง <laughs> ความเชื่อเนาะสวยงามสวยงามกำลังออกดอกมีหน่วยก็มีหาหน่วยว่านี่หน่วยเขา นี่จ้ะหน่วย เม็ดไหมนี่เม็ดเขา ถ้าเขาแก่แล้วปลูกต่อได้ ขยายพันธุ์ได้ สวยงาม แล้วก็มีหยังอีก รวยรายวัน แม่นรวยรายวันบ่นี่จ้ายายนกก็บ่มั่นใจว่ารวยรายวันหรืออิหยังแต่เขาเอิ้นว่ารวยรายวันยายนกก็เลยเอิ้นว่ารวยรายวันคือเขานะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะกำลังแตกกอเลย แตกกออ่อมๆเลย ยังบ่ทันได้ขยายอยู่ทันมีเวลาอยู่ค่ะที่เฮ็ดคลิป <laughs> นี่ก็สวยแฮงจ้าอโกนิมา รวยรายวัน มีหลายอย่างอยู่เฮือนยายนกปลูกหลายอย่าง อันนี้เพชรพันล้านนะคะซื้อเอามาใหม่ๆเนี่ยงามงามเป็นกอแตกใบดีคือหยังโดนๆไปเสาลงเสาลงเหลือสองใบห้อยอยากหัวแฮงอันนี้หกหลงหกหลงแม่นบ่จ้าเพื่อนๆหกหลงเนาะสวยงามแฮงจ้าตะกี้เป็นก้อใหญ่อะแหละเดี๋ยวนี้เขาบ่ค่อยแตกกอเลยจักเป็นหยังก็บ่รู้หกหลงอันนี้อะไรจะตายแล้วนี่รวยลาภจะตายแล้วรวยลาภแต่ต้นนี้ยายนกบ่ฮู้ว่าชื่อหยังนะคะยายนกบ่ฮู้ว่าเขาชื่อหยังอันนี้ก็บัลลังก์ทอง คู่บัลลังก์ทองคือเอิ้นนะขยายได้หกเจ็ดกระถางนะคะสวยงามแฮงนี่คู่บัลลังก์ทองอันนี้ก็ว่านมหาเสน่ห์แต่ว่าใบแห้งๆก็เขาเป็นกอใหญ่แห้งนะคะเต็มเต็มกระถางใหญ่เลยกระถางแปดนิ้วแต่นี่ขยายออกมาได้หนึ่งสองสามแล้วก็โอ้หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ปลูกอยู่ข้างบ้านอีกข้างกำแพงเต็มเลยนะคะว่านมหาเสน่ห์นะคะว่านดอกทองอันนี้ก็จะเป็นเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งก็สวยงามแห้งนะคะเพชรน้ำหนึ่งอันนี้อะไรแสงเงินแสงทองอัญมณีแดงก็สวยงามนะคะเพื่อนๆสวยงามสวยงามอันนี้ก็จะเป็นฤาษีผสมงามแห้งนี่มื้อนี้ยายนกก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ได้มาติดตามรับชมรับฟังนะคะก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้